4 ดาวที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้นะ เป็น 4 ดาวที่หากใครเปิดได้เนี่ยคือแทบมีเฮลั่นบ้านเลย เพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยมัน overpower มากๆ หากแต่ว่านะฮะเมื่อเวลาผันผ่านตัวเกมเนี่ยเขาก็ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลยนะ บางตัวเนี่ยมีการปรับ skill จากกากเป็นเทพ จากเทพเป็นกากไปเลย หรือว่าแม้แต่ไม่ได้ปรับอะไรเลยก็ตาม แต่ว่าด้วยบริบทแวดล้อมต่างๆ ก็ทำให้ตัวละครนั้นๆ กากลงได้นะครับ หากคุณเป็นผู้เล่นเก่าที่เล่นอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันกับผม หรือว่าเล่นก่อนหน้านั้นไปอีกเนี่ย เรามาลำลึกถึงวันวานไปด้วยกันกันดีกว่า และก็สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเพิ่งเข้ามาได้ทีหลังเนี่ยก็มารับฟังกันเล่นๆสนุกสนานขำๆกันได้นะครับ ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันก็เคยมีอะไรแบบนี้นะครับเอาว่ากันแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลย เริ่มต้นกันที่ตัวแรกเลยครับ โจ๊กเกอร์ลมครับ โจ๊กลมเนี่ยไม่เคยปรับ skill เลยนะ ก็ skill ยังไงยังไงอย่างนั้น คือโกงยังไงอย่างนั้นครับ ปัจจุบันนี้เขาก็ยังต้องการเป็นที่ตามตัวอยู่เพราะเป็นเพียงตัวเดียวนะครับ ที่โจมตีหมู่แล้ว ignore defense นะครับ คือไม่สน defense อีกฝั่งเลย นั่นเท่ากับว่าคุณบิวตัวนี้ได้ เพียงแค่ใส่ buff ดาบให้มันเนี่ยมันก็จะตีแรงมากๆนะครับ ไม่สนเกราะแตกใดๆทั้งสิ้น แต่ปัจจุบันนี้ก็คือใช้งานยากขึ้นเนาะใน arena เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะเอาตัวละครธาตุไฟโกงๆหลายๆตัวมาตั้งกันบ้านนะครับทำให้โจ๊กลมเนี่ยไม่สามารถใช้มันได้เพียงตัวเดียวนะครับในการที่จะขึ้นมาถึงดาวทองได้ หากว่าคุณอยากจะขึ้นดาวทองเนี่ยก็ควรที่จะปั้นตัวละครตัวอื่นมาเล่นควบคู่กันไปนะครับ เพราะว่า <laughs> เล่นยากจริงๆ ยุคนี้อย่างทีมนี้ครับคือคุณก็ไม่สามารถเล่นได้นะ เพราะว่าอย่างออไฟเนี่ยเห็นไหมเราก็ไม่สามารถสู้ออไฟได้ใช่ไหมโจ๊กลมเนี่ยแพ้ monster ธาตุไฟมากๆนะครับใน arena ยุคนี้นะครับหลักๆแล้วเนี่ยโจ๊กลมก็ยังคงประสิทธิภาพเดิมได้อย่างแนบแน่น แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือมีตัวละครแก้ทางมันเยอะมากๆนะครับก็ถ้าจะใช้ก็ต้องระวังนิดนึงแต่มันก็ยังเป็นตัวละครที่โคตรจะ unique นะครับ unique ยังไงอย่างนั้นเลย ตัวละคร4ดาว top ตัวถัดไปที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือพัดลมนั่นเอง พัดลมนะครับเป็นตัวละคร4ดาว top ยุคก่อนที่โกงมากๆนะครับด้วยความที่ skill ของมันเนี่ยคือ balance เลือดให้ monster ตัวหนึ่งถ้าจะให้เห็นภาพที่สุดเลยก็คือ balance เลือดอีฟิตน้ำนะครับเพราะอีฟิตน้ำเนี่ยมันมี buff อมตะกันตายใช่ไหมเวลาอีฝั่งตีเรามาใน guild war เนี่ยมันเลาะเลือดเราจะมิดหลอดเลยครับ <laughs> แล้วพัดลมก็จะเด้งขึ้นมาอีฟิตน้ำก็จะกลับมาเลือดเต็มอีกครั้งนะครับ ใครเห็นนี่เป็นร้องจากนะ <laughs> แล้ว skill 2เนี่ยก็ heal เช่นกันนะครับ แล้วก็ buff ดาบให้ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นตัว heal ที่ดีที่สุดในยุคนั้นแล้ว แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือความสามารถมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก็คือเป็นยังไงก็อย่างนั้นไม่ได้มีการ nerf แต่ด้วยสภาพปัจจุบันบริบทแวดล้อมปัจจุบันนะครับทำให้ตัวนี้เนี่ยกากลงนะครับก็คือตก meta ไปนั่นเอง เพราะว่ามีตัวละครอื่นที่ทำหน้าที่นี้ได้ดีกว่า คือตัว heal เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าตัวในตำแหน่งการ heal เนี่ยมันก็ยังคงดีที่สุดเนาะเพราะว่า balance เลือดอะไรของมันเนี่ยดีมากๆ แต่ว่ายุคปัจจุบันนี้เนี่ยเราต้องการอะไรที่มากกว่าการ heal ครับ ก็คือเราต้องการการคุ้มสถานะ ต้องการลบ buff ต้องการ buff วิว ซึ่งตรงนี้เนี่ยพัดลมให้ไม่ได้ ตัวละครที่ดีกว่าก็จะเป็นพวกฟรานหรือว่าราชินี Fairy Queen ลมนะครับหรือเอ้ย Fairy Queen ธาตุน้ำ หรือว่าจะเป็นเจ้าลูลูนะครับเนี่ยลูลูเนี่ยดีกว่าพัดลมแบบเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่า skill มันเนี่ยล้าง debuff ให้ด้วยแล้วก็ buff ปีกให้ด้วยนะครับ แล้วก็ heal skill หนึ่งด้วยนะ คือดีกว่าพัดลมแทบจะสุดยอดมากๆ ด้วยความที่มันมีตัว heal เยอะๆ แล้วก็มีตัว CC เยอะมากๆนะครับ พัดลมก็เลยเป็นตัวละครที่ตก meta ไปในที่สุด ไม่ได้เป็น 4 ดาว top อีกแล้ว dungeon ที่จะใช้ได้เนี่ยคือผมใช้อยู่ที่เดียวเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้าใน Dimension Hole นั่นเอง จะเป็น dungeon เอลูเนียปะ อาจจะเป็น dungeon ตรงนี้นะครับผมจะใช้พัดลมตรงนี้ที่เดียวเลยนะ คือตรงอื่นก็แทบไม่ได้ใช้แล้ว ถ้า ก็ที่จะใช้จริงๆ ก็อาจจะเป็น Siege War ครับ คือ Siege War เนี่ยมันเวลาเราใช้ monster อ่ะมันก็คือเขาจะไม่ให้เราใช้ monster ซ้ำใช่ไหมผมก็จะใช้พวกฟานพวกลูลูไปจนหมดแล้ว แล้วก็แบบท้ายๆเนี่ยผมก็จะหันมาเลิกใช้พัดลม <laughs> เป็นตัวละครที่ผมเลือกใช้แบบมันตัวหมดแล้วก็เลยเลือกใช้พัดลมอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีใช้บ้างใน Siege War ตัวละครตัวถัดไปที่ผมจะพูดถึงก็คือ 4 ดาว top ตัวนี้นะครับ พิษไฟนั่นเอง โอ้โห พิษไฟนี่คือเกาหัว แต่พิษไฟเนี่ยมันปรับมาเยอะมากเลยนะ เนี่ยมันปรับมาลด cooldown skill แล้วก็ปรับมา Immunity 3 turn นะครับ ซึ่งถือว่าก็เริ่มพอใช้งานได้ แต่ก็ยังใช้ไม่ได้แล้วในปัจจุบัน แต่ในอดีตเนี่ยคือ skill cooldown นานกว่านี้ แล้วก็ Immunity แค่ 2 turn นะครับ แต่ว่าแค่นั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น 4 ดาว top แล้วนะครับ มีแต่คนต้องการตัว เพราะว่า skill มันเนี่ย unique มาก ๆ เลย คือมันทำ Invincible 1 turn ทุกคนนะครับ ก็คือ buff อมตะให้ทุกตัวละครนั่นเอง ในยุคก่อนเนี่ยคือเป็น skill ที่ unique มาก ๆ เลย เนื่องจากว่ามันเป็น 4 ดาวแท้ มันเป็น 4 ดาวนะครับ มันก็หาได้ง่ายกว่า 5 ดาวนั่นเอง ซึ่งเป็นตัวละครเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ ในยุคก่อนที่เป็นมี skill unique unique แบบนี้นะครับ ที่มี buff วิวอะไรให้อะไรแบบนี้นะครับ มันก็เลยเป็นตัวละครที่เป็น 4 ดาว top ที่ทุกคนต้องการตัว ทีมที่ส่วนมากเขาจะใช้เนี่ยก็มักจะเป็นทีม arena นะครับ arena แบบว่าเล่นให้พีทไฟได้ออกก่อนเลย ตัวอื่นในฝั่งเขาก็จะสาด skill ใส่เรามา แล้วเราก็จะไม่เป็นอะไร เพราะว่าเรามี buff วิวแล้วก็ buff อมตะของพีทไฟอยู่นั่นเอง นี่ก็จะเป็น combo เมื่อก่อน แต่ปัจจุบันนี้มันทำไม่ได้แล้วครับ เนื่องจากว่าตัวลบ buff เกลื่อนเต็มหมดเนี่ย อย่างคาร่าเนี่ยก็ชนะเจ้าพีทไฟแล้วนะ เพราะว่ามันลบ buff พีทไฟได้นั่นเอง ด้วยเหตุนี้เนี่ยพีทไฟก็เลยตก meta ไป เพราะว่ามีตัวลบ buff เต็มไปหมดนั่นเองนะครับ โอ้โหผมก็ถอด rune <laughs> โดนขโมย rune ไปเฉยเลยนะพีทไฟ เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนั่นเองนะครับ ตัวละคร 4 ดาว top ตัวถัดมานะครับ ก็คือสลัดน้ำนั่นเอง โอ้ตัวนี้นี่ก็ยังถือว่าเด่นดวงอยู่ในปัจจุบันนี้นะ ในอดีตเนี่ยตัวละครที่เกราะแตกแล้วก็ buff ดาบเนี่ยถือว่าโหดมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวละครที่ skill แบบเกราะแตกหมู่มีไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็ buff ดาบเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะ เพราะงั้นตัวละครที่มี 2 skill นี้ในตัว skill เดียวเนี่ยก็ถือว่า unique มากๆแล้วนะครับ ทุกคนต้องการตัวมากๆเลย สามารถใช้ใน arena ได้ดีมาก ตัวเดียวอะทำ2หน้าที่ครับแล้วก็ skill 1ก็เกราะแตกได้ด้วย แล้วก็ skill 2ก็ดูดเกจก็คือดีจริง ๆ แต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยครับมันก็เริ่มใช้ยากแล้วนะ คือในมุมของผมเนี่ยในยุคปัจจุบันถ้าเกิดจะใช้สลัดน้ำได้ดีมากจริงๆ คุณจำเป็นจะต้องมีโพล่าลมนะครับ ถึงจะสามารถรีดเร้นประสิทธิภาพตัวละครตัวนี้ออกมาได้อย่างเต็มที่ อย่างใน ID ผมเนี่ยไม่มีโพล่าลมครับ ผมก็แทบจะไม่ได้ใช้สลัดน้ำเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูทีม arena คือทีม arena เนี่ย ทีม speed อะเราต้องการอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเอา ทีม speed อย่างทีม speed เนี่ยเราต้องการลบ buff buff ดาบ เกราะแตกเร่งเกจ4อย่างนี้นะครับ ก็คือลบ buff buff ดาบเกราะแตก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่เร่งเกจก็ buff speed นะครับ หรือไม่ก็ลดเกจอีกฝั่งอย่างที่4เนี่ยเป็น optional แต่ว่าเป็น optional ที่ควรมี มันทำให้ทีมเราไม่จำเป็นจะต้องแบบ speed ชิดกันมากก็สามารถที่จะเล่น arena ได้ ไม่โดนแทรก turn อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าการจะมีอย่างที่ 4 ได้เนี่ย ผมมองเห็นแค่โพล่าลมตัวเดียวเลย คือสลัดน้ำเราเกราะแตกแล้วก็ buff ดาบใช่ไหมแล้วก็โพล่าลมเนี่ยเด้งเกจเราขึ้นมาได้ แล้วก็ลบ buff อีกฝั่งได้นะครับ ซึ่งก็จะเหมาะมากๆเลย ถ้าสมมติว่าในตำแหน่งนี้เป็นโพล่าลมนะ อีก 2 ตัวที่เหลือของคุณเนี่ยก็จะเป็นตัว damage ได้เลย ซึ่งมันก็จะดีกับมันจะทำให้คุณ build damage ได้เต็มที่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีโพล่าลมเนี่ย คือคุณต้องมีตัวอย่างแบบอย่างถ้าผมจะลองทำดูเนาะ เอาสลัดน้ำปุ๊บ แล้วก็ตัวเร่งเกจตัวนึง แล้วก็ตัวลบ buff ตัวนึง ก็อาจจะเอาเป็นตัวอะไรเดียอ๋อน้ำเนี่ย แล้วก็จะมีตัวลบ buff แค่ตัวเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ย แล้วไม่หา lead speed ให้ก็ไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเอาตัวละครลบ buff แล้ว lead speed เนี่ยไม่มีมันหาไม่ได้ครับ เพราะงั้นเนี่ยอย่างทีมเนี้ยถ้าเกิดว่าผมเล่นทีมเนี้ยมันก็จะขาด damage นะครับ เพราะมี damage แค่ตัวเดียว แล้วก็ไม่มี lead speed นั่นเอง คันจะเอา lead speed มาเราก็ไม่มีลบ buff นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่า จะเอา lead speed อย่างเช่นผมจะเอาออลม ปุ๊บแล้วไม่เอาเร่งเกตแต่จะเอาลบ buff แทนนะครับเอาตัวนี้แทนเนี่ยถ้าเป็นทีมนี้คุณก็จะขาดตัวดึงทีมนะครับเพราะงั้นคุณจะต้องทำ speed ชิดมากๆ rune ก็ต้องแน่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือปัญหาของสลัดน้ำที่ไม่มีโพล่าลมในยุคนี้นะครับ ความจริงแล้วเนี่ยปัญหานี้หมดไปแล้วนะก่อนหน้านี้ที่ <laughs> ตอนที่ผมได้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยก่อนที่มันจะ nerf ตัวเนี้ยคือมันมี lead speed มันมี buff speed ครับทำให้ปัญหานี้จบไปถ้าเกิดคนไม่มีโพล่าลมก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับใน patch ก่อนแต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วไงโอ้โคตรแย่เลยคอมทูอัสโคตรทำร้ายจิตใจคนไม่มีโพล่าลมนะ <laughs> แต่ผมไม่ได้ใช้เลยอะครับก็อย่างที่ว่าเนาะเพราะมันไม่มีโพล่าลมครับอย่างสลัดน้ำถ้าเกิดจะใช้ได้ดีก็ควรจะต้องมีโพล่าลมแล้วก็ตัว damage ตัวนึงอะไรเงี้ยครับอย่างสมมุติกรณีถ้าเกิดผมมีโพล่าลมเนี่ยมันก็จะดีมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยมันก็จะดูขาดขาดเกินๆนะครับมันก็ใช้งานได้ยากพอสมควรนะครับสลัดน้ำยุคนี้ในส่วนของการลงดันนะครับการลงดันเนี่ยสลัดน้ำไม่เด็ดแล้วนะครับเพราะมีตัวละครตัวอื่นที่ดีกว่ามากๆนะครับอย่างแบบทีมเนี้ย เนี่ยทีมแบบเนี้ยใช้ทีมแบบนี้ดีกว่านะครับถ้าเกิดจะไปใช้สลัดน้ำเนี่ยอย่างในตำแหน่งของเกาะแตกเนี่ยลอเรนทำหน้าที่นี้ได้ดีกว่านะครับมันสามารถเกาะแตกได้ชัวร์กว่าแล้วก็ลดเกตอีกฝั่งได้นะครับแล้วก็ฟลาน buff ดาบให้ไม่จำเป็นต้องใช้สลัดน้ำอีกแล้วนะครับแล้วก็ใน dungeon มังกรเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้สลัดน้ำอีกแล้วนะครับใช้ฟลานได้ฟลานก็สามารถเกาะแตกฟลานกับลอเรนเนี่ยใช้งานได้ดีกว่าสลัดน้ำนะ แล้วก็เนโคก็ไม่มีดันไหนที่ใช้สลัดน้ำได้เลยครับในยุคนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสลัดน้ำยุคนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ยากถ้าเกิดไม่มีโพล่าลมผมสรุปอย่างนี้ละกันเนาะตัวละครตัวถัดไปนะครับ4ดาว top แวมไฟครับแวมไฟกลายเป็นตัวละคร4ดาว top ยุคก่อนแล้วยุคนี้ก็เทพนะครับเพราะว่ามันปรับ skill มาให้ skill 2ในโจมตีได้2ครั้งนะครับกลายเป็นเทพไปเลยเนาะเพราะงั้น auto ยังไงมันก็เด้งเกตรัวๆนะครับซึ่งถือว่าดีมากๆยุคนี้เนี่ยคือกลายเป็นเทพเลยนะคือใช้งานได้ทุก content ลงดันก็ดี RTA ก็ดีกิลก็ดีดีหมดเลยครับตัวนี้คือสมัยก่อนก็ดีสมัยนี้ก็ดีนะครับหน้าที่ก็คล้ายๆเดิมเลยนะครับ แต่ว่าลงดันเนี่ยก็จะ ในกรณีของการลงดันมังกรเนี่ยก็คนก็ไม่ได้ใช้ ไม่สิ ในดันมังกรเนี่ยคนใช้แวมไฟได้นะครับก็คืออินุ3ตัวแล้วก็แวมไฟ1ตัวนั่นเองเนี่ยก็กลายเป็นเทพก็ยังเป็นเทพในการลง dungeon อยู่นะ ก็ลง dungeon มังกรไฟได้ดีมากๆเลย เนี่ยก็ดูดิ สำหรับผู้เล่นเก่านะครับที่แบบกลับไปเล่นมาใหม่นะครับแล้วกลับมาเล่นใหม่เนี่ยลองดูได้นะครับทีมนี้นะครับเป็นทีมที่จบได้ไวมากๆถ้าเกิดใครที่แบบกลับไม่ได้เล่นนานๆแล้วกลับมาดูเนี่ยคงจะร้องว้าวนะครับว่าโหมีทีมแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> ทีมโคตรโหดนะครับเนี่ยใช้แวมไฟตัวเดียวนะครับแล้วก็อินุค่อยดึงดึงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะจบได้ในเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ อันเนี้ยก็ดูไปเพลินๆนะครับก็ดูเจ้าแวมมัน <laughs> โคตรโหดเลยเนี่ยแป๊บเดียวจะผ่านละ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับของไอ้เจ้าแวมไฟใช้งานได้ดีมากๆใน dungeon นะครับคือ dungeon มังกรด้วยนะ dungeon อันดับหนึ่งของ summoner ทุกคนที่จะใช้เวลาอยู่ในที่นี่มากที่สุดแล้วก็นอกจากมังกรเนี่ย dungeon หลายๆอย่างนะใช้แวมไฟได้เลยคือแบบ dungeon Dimension Hole ที่เพิ่งมีมาใหม่หลายๆ dungeon เนี่ยก็ใช้แวมไฟได้โดยเฉพาะ dungeon ที่มันใช้ลงปลุกพลังเนี่ยก็ใช้แวมไฟนะครับคือแวมไฟใช้เยอะมากนะครับ เนี่ยอย่างไออันเนี้ยก็มีโอกาสใช้แวมนะเนี่ยอย่างทีมนี้ก็ใช้แวมไฟเช่นกันนะครับเนี่ยคือแวมไฟดียังไงก็ดีอย่างนั้นเลยนะฮะคือเมื่อก่อนดียังไงสมัยนี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับสำหรับผู้เล่นเก่าที่ปั้นแวมไฟไว้เนี่ยก็ใช้งานได้เอามาทำ rune เพิ่มเติมแล้วใช้งานได้เลยนะดีมากๆตัวละคร4ดาว top อีกตัวนึงนะครับก็คือแส้ไฟนั่นเองแส้ไฟเนี่ย สมัยก่อนนะครับเป็นตัวละครที่โกงมากๆนะครับด้วย skill ของมันเนี่ยลดเกจค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับเพราะ passive มันลดเกจใช่ไหมลดเกจ 25% ทุกครั้งนะครับลง dungeon มังกรได้ดีมากเลยมังกร B10 ก็ใช้คู่กันแวมไฟแส้ไฟนะครับคือลดเกจบอสไม่ได้ turn นะครับแล้วเราก็จะเล่นจบด้วยเวลาอันรวดเร็วหรือว่าคุณจะลงพวกหอร้อยอะไรพวกนี้ก็ได้ในชั้นบอสนะครับคุณก็ใช้แส้ไฟได้ดีเช่นกันอันนี้ผมพูดถึงสมัยก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่าผู้เล่น ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะว่าสมัยนี้เนี่ยเขาไม่ใช้กันแล้วนะครับแส้ไฟเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้แส้ไฟลง Rift Raid ดีมากๆเลยคนก็จะใช้แส้ไฟด้วยทีมแบบนี้นะครับเป็นตัว damage ในทีมนั่นเองและที่เหลือก็จะเป็นตัว sup อะไรประมาณนี้แต่ทุกคนก็คงจะรู้ใช่ไหมครับว่า <laughs> สมัยนี้เนี่ยเขาไม่ใช้แส้ไฟกันแล้วนะครับเพราะว่าแส้ไฟเนี่ยแม้ความสามารถจะไม่ได้มีการลดทอนอะไรนะครับแต่มันตก meta ไปนะครับเพราะมันมีตัวละครที่ดีกว่านั่นเอง ในแง่ของการลดเกรดเนี่ยตัวละครที่ดีกว่าก็คือเจ้าลอเรนนั่นเองเจ้านี่ครับลอเรนหรือว่าคาวเกิลแสงนะครับตัวนี้ลดเกรดได้ดีกว่าแถมมีเกราะแตกด้วยนะครับมีห้าม heal นะครับแต่ที่สำคัญก็คือเกราะแตกนะครับคือโกงกว่าแส้ไฟหลายขุมนะครับ <laughs> เพราะงั้นแส้ไฟก็เลยตก meta ไป เพราะว่ามีตัวนี้นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของการทำ damage เนี่ยก็จะมีตัวอื่นมาทำ damage ได้ดีกว่าแส้ไฟนะครับ เพราะงั้นแส้ไฟก็เลยตก meta ไปในที่สุดไม่ได้ใช้แล้วนะครับสำหรับผู้เล่นเก่าที่ยังคงใช้ฮาวาอยู่เนี่ยก็เลิกใช้ไปได้นะครับ ไม่ได้ใช้ละที่ตัวละครตัวนี้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับเป็นมอนสเตอร์4ดาวท็อปสมัยก่อนตัวละครที่หากใครเปิดได้เนี่ยคือแบบโอ้โหเฮกันลั่นบ้านนะครับโอ้ได้มาแล้วนะครับเล่นเกมง่ายขึ้นเป็นกองนะครับแต่สมัยนี้เนี่ยคือ <laughs> บางตัวก็ยังคงเทพอยู่ แต่ก็ไม่ได้เทพดังเดิมแล้วนะครับมีตัวละครอื่นที่ก็ดีเช่นกันสามารถใช้ได้ทดแทนหรือแม้แต่ว่าดีกว่านะครับหรือว่าบางตัวเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เลยแล้วก็หากคุณเป็นผู้เล่นเก่าผม ขาดตกบกพร่อง4ดาวท็อปตัวไหนไปก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้ ผมนึกถึงได้แค่ 6 ตัวนี้แหละก็คือโจ๊กลมพัดลมพีทไฟสลัดน้ำแบมไฟแซ่ไฟนะครับอาจจะมีตัวอื่นอีกแต่ผมนึกไม่ออกแล้วส่วนผู้เล่นใหม่ก็ดูไว้เป็นวิทยาทานนะครับว่าตัวละครบางตัวก็ยังคงเทพอยู่ แต่ตัวละครบางตัวเนี่ยคือก็ไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยนะครับก็อย่าไปหาทำ <laughs> ก็ไปหาปั้นตัวอื่นดีกว่านั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้แต่เพียงเท่านี้แหละไม่ได้มีอะไร ก็แค่อยากมาพูดถึงเรื่องเก่าๆในช่องใหม่ให้คุณผู้ชมได้รับรู้กันนะครับหากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เป็นกำลังใจได้ แล้วก็กด Subscribe ไว้ได้เลยครับเพื่อที่จะได้ไม่ได้พลาดผลงานใหม่ๆแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ